หนุ่มเข้าสวนเจอจงอางยาวสามเมตรเลื้อยขึ้นบนต้นไม้ คอหวยแห่ส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะคะเมื่อหนุ่มคนหนึ่งนะคะไปเจองูจงอางนะคะปกติเราจะเจอแต่บนพื้นดินนะคะแต่คราวนี้เจองูจงอางนะคะเลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้นะคะเป็นต้นลองกองนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะ มูลนิธิหน่วยกู้ภัยอริโยสามัคคีนาทวีนะคะอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะ ได้รับแจ้งนะคะจากนาย ประพังกรแท่นจิรวัฒน์นะคะอายุสี่สิบแปดปีนะคะ อยู่ที่ หมู่สี่ตำบลคลองทรายอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะบอกว่ามีงูเลื้อยขึ้นไปบนต้นลองกองนะคะภายในสวนของเขานะคะและกำลังจะเลื้อยไปยังต้นเงาะนะคะขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยนำอุปกรณ์มาจับงูให้ด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จึงมาพร้อม กันหลายคนเลยนะคะนำอุปกรณ์มาจับสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เมื่อมาถึงนะคะเจ้าหน้าที่ก็พบงูจงอางตัวใหญ่เลยนะคะกำลังเลื้อยอยู่บนต้นเงาะนะคะเจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์ทำการจับงูนะคะจับงูไม่ใช่งูธรรมดานะคะเป็นงูจงอางนะคะอยู่จับอยู่ประมาณห้านาทีเศษนะคะจึงสามารถจับเจ้างูตัวนี้ได้นะคะ เมื่อจับได้แล้วก็นำมาวัดความยาวนะคะ ยาวประมาณสามเมตรนะคะหนักประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัมนะคะ ก่อนจะนำเจ้างูจงอางใส่กระสอบแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะบรรดาคอหวยนะคะแม้จะกลัวแล้วก็ตื่นเต้น เพราะว่าที่ภาคใต้นี่มีงูจงอางเยอะนะคะ แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะส่องเลขบ้านนะคะเพราะว่าบ้านเขาบอกว่าเชื่อว่า เจองูที่บ้านไหนเลขบ้านนั้นจะมาทุกครั้งนะคะนี่เลยนะคะ บ้านเลขที่ของคนที่ไปเจองูครั้งแรกนี่นะคะคือบ้านเลขที่ สี่สิบสองหมู่สี่ตำบลคลองทรายอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะคนที่เจองูอายุสี่สิบแปดปีนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะงั้นเราก็จะบอกความยาวของงูอีกครั้งนะคะคือ งูจงอางตัวนี้นะคะความยาวประมาณสามเมตรน้ำหนักประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัมนะคะตัวใหญ่มากนะคะนี่เลยนะคะโอ้เห็นอย่างนี้แล้วก็น่ากลัวนะคะระมัดระวังนะคะงูจงอางนี่มีพิษเยอะมีพิษร้ายแรงนะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ